นะคะ น้องคนหนึ่งสามีเขาเป็นญี่ปุ่น เขาก็ไปญี่ปุ่นบ่อย แล้วเขารู้ว่าป้าน้องอ่ะชอบ นกชอบอะไรสวยๆงามๆอันนี้เขาปักกิโมโนนะคะคนญี่ปุ่นปักกิโมโนเขาก็ถ่ายมาให้ป้าน้อง ป้าน้องก็ เอามาตัดต่อ แล้วเสร็จแล้วก็เพราะเขาจะซ้อนกันค่ะก็มาตัดต่อ แล้วก็ไป ให้เขาขยายแล้วก็ นำมาปักเสื้อค่ะ ปักเสื้อใส่เดี๋ยวตามดูนะคะว่าป้าน้องจะปักมาได้เหมือนไหม
ป้าน้องได้ลายจากกิโมโนน้องก็ถ่ายให้จากญี่ปุ่นค่ะป้าน้องก็มาขยายแล้วปักนะคะ นี่ปักด้วยมือนะคะ ปักด้วยมือค่ะ ชุดนี้ใส่ไปไหนคนบอกสวยทุกคน ป้าน้องก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ
จะเป็นนกกระดอกบัวค่ะ ป้าน้องก็ชอบสีของเขามาก นกตัวนี้ว่าเอ๊ะเราจะทำได้ไหม ก็ มา ถ่ายรูปแล้วก็ไปขยายนะคะแล้วก็มาลองปัก สำเร็จค่ะ ตามดูนะคะว่าป้าน้องทำได้แค่หาดอกบัว ที่ถูกใจแล้วก็มาประกอบค่ะ